สวัสดีครับ ผมมิกนพวัฒน์สัตว์เพลิดพลาย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ Happy MPM อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ผมเข้ามาเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นอายุประมาณ สิบสี่ สมัยนั้นเนี่ย Happy MPM เรายังขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่หรือขายปุ๋ยอยู่ หน้าที่แรกของผมที่ Happy MPM เนี่ยคือพนักงานขนปุ๋ย แล้วก็ค่อยไต่เต้ามาเรื่อยๆครับ เป็นพนักงานขายเองด้วย ทำงานระบบหลังบ้าน พนักงานบัญชี พนักงานตรวจสอบ แล้วค่อยขึ้นมาตำแหน่งสูงเรื่อยจนวันนี้ผมเป็น CEO ของ Happy MPM เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะ Happy MPM เนี่ยจริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยฮะหกเจ็ดปีที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ก่อนนี้เรามีฐานผู้บริโภคที่ใหญ่มากนะครับ มีแต่คนซื้อสินค้านะซื้อสินค้าไปใช้ใช้ดีแล้วก็บอกต่อ แต่ยุคหลังเนี่ยผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับหนึ่งเลยเรื่องของระบบเทคโนโลยี เรามีทีมงานที่เก่งมากๆนะครับหลั่งไหลเข้ามาในองค์กรของเรา จากที่เราเป็นองค์กรที่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเรื่องของเทคโนโลยีเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีระบบฝึกอบรมที่มีระบบ เอ ไอ เข้ามารองรับ มีระบบออนไลน์ดูแลกลุ่มสมาชิกของเรา ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณก็สามารถเข้าถึงระบบที่ดีได้ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเลยเนี่ย เรามีนักธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาเราเยอะมาก ทำให้องค์กรเราเนี่ยก็ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองให้รองรับนักธุรกิจเหล่านี้เข้ามา ธุรกิจเครือข่ายที่หนึ่งเลยต้องเป็นธุรกิจที่ใช้สินค้านำไม่ใช่นำในเรื่องของความรวยความสำเร็จต่อมาเลยต้องมีความจริงใจ ไม่ว่าใครก็ตามที่มองหาโอกาสทางธุรกิจ ยิ่งในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับทราบดีแล้วว่าการมีอาชีพ เพียงหนึ่งอาชีพอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงอีกต่อไปนะครับเราเองก็เล็งเห็นตรงนี้ในช่วงโควิดเนี่ยเราก็เลยออกโปรโมชั่นนะเราเรียก โปรโมชั่นนี้ว่า Big Campaign ไม่มีค่าสมัครมอบเครื่องมือให้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ sales page สำหรับการทำธุรกิจมีระบบการฝึกอบรมออนไลน์ ซึ่งตรงนี้เราเราเว้นค่าใช้จ่ายหมดเลย เวลาคนใหม่เข้ามาเราไม่มีเงื่อนไขอะไรครับ เราไม่มีการบังคับให้คุณซื้อสินค้าล็อตใหญ่ๆคือถ้าวันนี้คุณเข้ามาเจอระบบธุรกิจเราเจอเครื่องมือของเรา ถ้าคุณโอเคที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วก็ยินดีครับทุกอย่างไม่มีการบังคับเลย สำหรับตัวผมเองนะครับ แน่นอนวันนี้ผมก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรของ Happy MPM เนี่ยผมเองไม่เคยอายครับที่จะบอกว่าตัวผมเนี่ยมาจากธุรกิจเครือข่าย หลายๆครั้งเวลาที่ ผมจะออกรายการหรือว่าเวลาพูดคุยมีคนบอกว่าเออระวังนะเอ่ออย่าพูดคำว่าธุรกิจเครือข่ายเดี๋ยวเขาจะกลัวและหนีซะก่อนนะครับแต่ผมผมจะบอกทีมงานเสมอว่า ผมไม่กลัวคือผมเองเนี่ยอยู่กับตรงนี้มาทั้งชีวิตนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้เห็นหลายๆคนได้มาเปลี่ยนชีวิตที่ Happy MPM จากคนที่ต้องแบ่งไข่หนึ่งฟองกับคนในครอบครัววันนี้เขามาพลิกฟื้นชีวิตได้ผมเลยอยากจะบอกว่าผมไม่เคยกลัวว่าใครจะมองว่าผมทำธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าเพราะว่าตัวผมเองผมมั่นใจว่า เราเองก็ได้แสดงความจริงใจให้กับสมาชิกของเรามาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่ว่ามนุษย์ต่างหากครับที่ฉวยโอกาสทำให้มันเป็นโจรอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าหลายๆคนกำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสการทำธุรกิจอยู่ผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับสามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านได้ครับ